ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมก้าวท้าใจ season 3ก้าวท้าใจจะทำให้การออกกำลังกายของคุณไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไปก้าวท้าใจ season 3ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ กับเป้าหมายสุดท้าย 100 วัน 100 กิโลเมตร สนุกสนานกับการออกกำลังกาย และมารับลุ้นของรางวัลไปด้วยกันค่ะ วิธีการติดตั้งและลงทะเบียนก็ง่ายมากๆค่ะ ทุกคนมีโทรศัพท์และมีแอปพลิเคชัน LINE กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพียงแค่สแกน QR code นะคะ หรือว่าแอดไลน์ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เพื่อเพิ่มเป็นเพื่อนกับก้าวท้าใจค่ะ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบค่ะ หากใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่กรอกเบอร์โทรศัพท์รหัสผ่าน จากนั้นก็เข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ หลักการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณส่งข้อมูลการออกกำลังกายไว้ และสะสมแต้มการออกกำลังกายไว้ เพียงเท่านี้คุณก็จะรับคะแนน Health Point นะคะ เอาไว้รับลุ้นของรางวัลด้วยค่ะ สามารถส่งผลการออกกำลังกายตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2564 นี้เท่านั้นนะคะ หากสะสมการออกกำลังกายจนครบ 100 กิโลเมตร ก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรด้วยล่ะค่ะ และที่พิเศษมาก ๆ ทุก ๆ การออกกำลังกายของคุณ จะถูกเปลี่ยนเป็น Health Point สะสมเอาไว้ รอลุ้นรับของรางวัลได้เลยค่ะ นอกจากนี้ก้าวท้าใจ season 3ยังมีข่าวสารสาระดีๆ จากกรมอนามัยด้วยนะคะก้าวท้าใจ season 3ทั้งพิเศษและสนุกขนาดนี้ ได้ทั้งสุขภาพดี แถมยังมีรางวัลแจกอีกด้วย ไม่เข้าร่วมไม่ได้แล้วนะคะ อย่าลืมมาออกกำลังกายป้องกันโรคกับพวกเรา กับโครงการก้าวท้าใจ season 3ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อนามัยที่ 4 สระบุรี ส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี สวัสดีค่ะ